มันตื่นหรือยังอ้วนน่ะ ไหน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  อ้วนน่ะตื่นสาย ออกไปออกไปออกไปลูกลงไปลงไป นี่เพิ่งตื่น ตื่นสายจัง ไปลงไป โมโหตื่นสายแล้วเขากวนโมโห เขาแกล้งมันตื่นสาย ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา ไม่เอา เจ้าเจ้าเจ้า ไปลูกไปไป โมโหพระเจ้า โมโหหาว่าเขามาเรียก เออจัดการมันเลยลูกจัดการ จัดการมัน เออชอบทะเลาะกันพวกนี้ ทำไมไม่ลงไปล่ะ อย่านะอย่านะอย่านะโอ้ต้องลงบันไดด้วย ต้องลงบันได อ้วนต้องลงบันได เล่นนะเจ้านะ ข้าวสาก ไม่ให้กินน้ำตรงนี้ ไปเลยไปเลย น้ำหน้าบ้าน ไปอยู่น้ำหน้าบ้านโน่นไปเร็วๆยายทำไว้ให้แล้วไปไปกินตรงโน้นไปกินตรงโน้นไป อย่าให้สวยโมโหอย่าให้สวยโมโห อย่าให้สวยโมโห อย่าให้สวยโมโหห้ามแล้วไม่ฟัง จัดการมันจัดการมันลูกจัดการมันเลย จัดการมัน <laughs> อย่าอันนี้ขยะลูกขยะ ขยะ ไปไปไป ออกมาเจ้าเดี๋ยวออกมา เมื่อคืนฝนตก อากาศเย็นแล้ว มาลูกมา สวยร่าเริงแล้วค่ะสวยไม่ได้ สวยหายป่วยแล้ว ร่าเริงแล้ว สดชื่นแล้วเหรอลูก สวยสดชื่นแล้วค่ะ สวยสดชื่นแล้วค่ะ มาทางนี้ลูก เลิกเล่นแล้วเหรอ เลิกบ่นแล้วเหรอลูก ฮะ จะไปไหน เลิกบ่นแล้วจะไปไหน แม่ช่วย แม่ช่วยจะไปไหนลูก แม่ช่วยจะเข้าบ้านไม่ได้นะ เช้าเช้าต้องวิ่งเล่นก่อนลูก นั่น เข้าบ้านอีกแล้ว ยายบอกไม่ให้เข้าบ้าน เล่นข้างนอกก่อนลูกไม่ให้เข้าบ้าน ไป ไปอยู่ข้างนอกก่อนไป ไม่เอาข้าวเจ้าไม่เข้า เนี่ย เล่นเล่นหน่อยก็จะเข้าบ้าน ตาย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  ไปไปออกไปข้างนอกยายเปิดพัดลมข้างนอกข้างในไม่เปิดนะ ไป ไปเร็ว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 